ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปสู่ในวงการนักกอล์ฟกันบ้างนะครับแต่ผมจะไม่ได้ไปตีกอล์ฟนะครับ ผมก็จะไปแก้ปัญหาให้นักกอล์ฟนะครับ ซึ่งปกตินักกอล์ฟก็จะมีไม้ที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น putt switching หัวไม้หลากหลายเบอร์นะครับ ถุงกอล์ฟก็หนักประมาณ 8-10 กิโลนะครับซึ่งนักกอล์ฟก็จะมีแคดดี้ เป็นผู้ที่ทำหน้าที่แบกถุงกอล์ฟให้กับนักกอล์ฟนะครับ พัฒนาต่อมาก็จะเป็นรถเข็นนะครับถุงกอล์ฟเพื่อทุ่นแรงให้กับแคดดี้นะครับปัจจุบันผมก็อัปเดตได้ว่ามีรถ ลากถุงกอล์ฟแบบไฟฟ้านะครับใช้มอเตอร์ขับเคลื่อน2ล้อใช้แบตเตอรี่นะครับควบคุมความเร็วได้นะครับทำให้ทุ่นแรงแคดดี้ได้อย่างดีเลยนะครับเพราะว่าสนามกอล์ฟไม่ใช่เป็นทางราบเรียบนะครับบางสนามขึ้นควนทางชันนะครับแคดดี้นะครับก็จะสามารถทุ่นแรงได้ในการแบกถุงกอล์ฟ 8-9 กิโลได้นะครับซึ่งเคสนี้ เจ้านายเขาก็นำเข้ามาให้พี่เขาใช้งานนะครับและเกิดปัญหาว่า ไฟเข้าปกติทุกอย่างวัดมีไฟแต่ว่ามอเตอร์ไม่หมุนไม่ทำงาน ผมก็พยายามเช็คหากล่อง controller มาเปลี่ยนไม่มีขายนะครับก็จะต้องหาวิธี DIY นะครับหากล่อง control มอเตอร์ มาดัดแปลงนะครับเพื่อควบคุมมอเตอร์การทำงานให้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราไปดูกันนะครับว่าผมจะแก้ปัญหาในเคสนี้ยังไง ครับสวัสดีครับเดี๋ยวนี้เราจะมาซ่อมตัวรถลากถุงกอล์ฟไฟฟ้ากันนะครับ ตัวนี้อาการเสียก็คือแบตเตอรี่มีไฟแต่ว่ากดเปิดปิดไม่ติดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะนะครับกล่อง control มาเช็คกันนะครับ ตัวนี้จะมีมอเตอร์2ชุดนะครับฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เดี๋ยวเราปลดสายมอเตอร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวกล่อง controller ขึ้นมาตรวจสอบกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย dashboard สายชุดชาร์จนะครับปลดออกให้หมดก่อนนะครับ นี่นะครับกล่อง controller ก็จะขึ้นมาแล้ว มาตรวจสอบ MOSFET ก็ไม่ได้ช็อตนะครับคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของชุดสื่อสาร Data นะครับ ไม่สามารถสั่งงานให้กล่อง controller on ได้ นะครับซึ่งก็หาซื้อกล่อง controller ไม่ได้ด้วยนะครับรุ่นนี้ ลูกค้าเขาเจ้านายนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับผมต้อง modify DIY กันนะครับ โดยใช้ controller มอเตอร์นะครับมาทดสอบดูก่อนนะครับแบบปรับ speed ได้นะครับเพื่อให้ใกล้เคียงกับการใช้งานเดิมของลูกค้าให้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบนะครับ ตัวนี้ก็สามารถขับกระแสได้ถึง 40 แอมป์นะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเอามอเตอร์ชุดนี้อยู่นะครับโดยเราต้องคำนึงว่ากระแส นะครับแล้วก็ขนาดต้องใส่เข้าไปในท่อของตัวรถลากคันนี้ให้ได้ด้วยนะครับใหญ่ไปเราใส่ไม่ได้ก็ ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ นี้เป็นขนาดที่สามารถใส่เข้าไปในท่อได้แล้วก็ เนี่ยครับ ลองทดสอบดูก็ ใช้ได้นะครับที่เหลือเดี๋ยวก็จะต้องมา modify นะครับตัวปรับ speed ให้มาอยู่ด้านบนเนี่ยปรับ speed จะอยู่ที่กล่องนะครับโดยเดิมๆเขา นะครับ ก็สามารถปรับ speed ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องทำตัวปรับ speed ขึ้นมาไว้ที่ด้านบนนี่นะครับ จะต้องเอาตัวนี้ออก นะครับ แล้วก็ไปใส่ตัว volume ตัวใหม่ นี่ครับที่จะเป็นสายต่อ ชุด control เก่านะครับ แล้วก็ย้ายมากล่อง control ของเรานี้ครับเพื่อจะเป็นสายภายนอกต่อเข้ากับชุด control ด้านบน ประมาณนี้นะครับเราไล่มานะครับ ในส่วนของมอเตอร์ที่มี 2 ฝั่งนะครับ เราจะต้องสลับขั้วด้วยนะครับ ให้ตรงกันข้ามกันนะครับ มอเตอร์มันถึงจะหมุนไปในทางเดียวกันนะครับ นี่ครับแล้วก็ซีลกันฝุ่นอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ในกล่อง controller ของเรา ครับซึ่งขนาดจะสามารถใส่เข้าไปในท่อตัวนี้ได้นี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ใหญ่ไปใส่ไม่ได้เราก็ไม่สามารถเอามาใช้งานได้ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปต่อสายมอเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ทีนี้ก็จะเป็นสายที่ลอกมาเพื่อชาร์จ แล้วก็เพื่อต่อชุด control ตัวนี้เป็นสายจุกชุดชาร์จนะครับ ชุดชาร์จแบตเตอรี่ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด control นะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ สำหรับปรับ speed นี่นะครับก็จะต่อแจ็คภายนอกเพื่อกันน้ำ นี่นะครับแบตเตอรี่สาย control speed นี่ครับจะวิ่งมาด้านบนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเจาะใส่เข้าไปจุดนี้นี่นะครับ เพื่อควบคุมการเปิดปิด แล้วก็ควบคุมความเร็วนะครับ ให้การใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีผลแตกต่าง นะครับ เมื่อเปิดสวิตช์ค่อยๆบิดนะครับ มอเตอร์ก็จะค่อยๆหมุนตาม volume ที่เราบิดมากหรือน้อยนะครับนี่นะครับ ก็การใช้งานจะเหมือนเดิม นะครับ ก็เป็นการ DIY ประยุกต์นะครับ เราไม่สามารถจะไปหากล่อง controller รุ่นนี้ได้แน่นอนนะครับ ผมก็มาทดสอบเนินข้างบ้านเลยนะครับ ก็ถือว่า ดีนะครับสำหรับแคดดี้ผู้หญิงนะครับ ที่ต้องแบกถุงกอล์ฟหนักๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันสนามกอล์ฟก็จะมีเนินมีเขา นะครับ มากพอสมควรนะครับ นี่ครับก็จะช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาจะเก็บงานแล้วนะครับ หลังจากไปทดสอบ นะครับใช้ซิลิโคนอุดให้เรียบร้อยนะครับ ป้องกันน้ำเข้าไปในท่อที่มีกล่อง controller เราอยู่ภายใน เดี๋ยวผมก็เสริมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือของเดิมไม่มีฟิวส์นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อใส่ฟิวส์ไปด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ บางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถหาอะไรได้ตรงรุ่นนะครับ แต่ว่าเราสามารถดัดแปลงแก้ไขนะครับ ให้การใช้งานเหมือนเดิมได้นะครับ นั่นคือสิ่งสำคัญนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ